สนับสนุนโดย Samsung ยู เอช ดี ที วี ได้อารมณ์สมจริงยิ่งกว่าตาเห็น เมื่อไอนึกถึง Flamex ซอฟเฟล สเปรย์และโลชั่นทากันยุง เชฟรอน วุฒิศักดิ์คลินิก บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิโปรตีนไหม
ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจกับคอลัมนิสต์ของเรานะครับวันนี้พาแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยนะครับพบกับคอลัมนิสต์ของเราคุณเต้ยุทธนาบุญอ้อมนะครับ
สวัสดีครับ
แขกรับเชิญพิเศษอีกสองท่านครับพี่อุ๋ยนนทรีนิมิตบุตรแล้วก็คุณนรชายกัจจะปานนท์ครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นแขกรับเชิญของคุณเต้
ใช่ครับ
พี่อุ๋ยนนทรีนี่ผมว่าทุกคนรู้จักดี
ครับ รู้จักกันดีครับ
คุณนรชายอาจจะยังไม่รู้จัก
เดี๋ยววันนี้จะได้รู้จักครับ
อ่ะแนะนำมาเลยวันนี้มีเรื่องอะไรครับ
คือที่มาก็คือว่าผมเป็นคนชอบดูหนังมากครับ
ครับ
เหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าหนังเนี่ยมันเป็นศิลปะที่รวมศิลปะทุกแขนงไว้ คือในหนังเนี่ยคุณจะได้เห็นหมดเลยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นศิลปะของการทำภาพยนตร์นี่ก็หนึ่งแขนงแล้วนะฮะ
อ่า
ศิลปะในเรื่องของเพลง
อ่า
แม้กระทั่งในเรื่องของการเพ้นท์
ภาพการเขียนบท
การเขียน
painting
ทุกอย่างครับ
sculpture ได้หมดเลย
ใช่ครับ
มารวมกันอยู่ในนี้หมดเลย
ที่สำคัญก็คือว่าพอมารวมกันแล้วเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นด้วยครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะตอนดูดาวินชีโค้ดอย่างเงี้ยเราดูเรื่องนี้เรื่องเดียวเรารู้ทั้งเรื่องศิลปะรู้ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์
อ่า ฮะ ฮะ
และยังสนุกอีกด้วยอ่ะ
อ่า อ่า
ถ้าแยกไปอ่านเฉยๆก็ไม่มีคนอ่านนะฮะหนังเรื่องนึง
หรือเอาเอารูปที่อยู่ในลูฟแวร์ซายอะไรมาดูก็ไม่ได้
ก็ดูก็ก็
งงๆดูแล้วงงๆอ่า
ก็งงๆไม่เข้าใจนะฮะดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยที่มีแขกรับเชิญพิเศษเพราะว่ามีโครงการหนึ่งครับของมูลนิธิ เอส ซี จี
อืม
ซึ่งเป็นโครงการที่เป็นข้อพิสูจน์ว่า ศิลปะรวมทุกแขนงเนี่ยอยู่ในหนังเรื่องเดียวได้เนี่ยอย่างชัดเจนมากครับ
อืม อ่า
โครงการนี้ชื่อว่า Young Thai Artist Awards ซึ่งจัดกันมา สิบ ปีแล้วฮะปีนี้เป็นปีที่ สิบ
อ่า
ปกติแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะจัดประกวดศิลปะหลากหลายแขนงเลยนะครับ ประกวดทำหนัง ประกวดเรื่องวรรณกรรม เรื่อง sculpture เรื่องภาพถ่าย painting คือมีทุกแขนงเลย
Painting คนที่เป็นแชมป์นี่ก็คือบุคคลธรรมดาไม่ใช่มือระดับอาจารย์ถวัลย์อาจารย์เฉลิมชัยไม่ใช่แบบนั้น
Young Artist Award
คือเยาวชนของชาติที่มีแวว
เยาวชนของชาติ ใช่ครับ
อ่า
แต่คราวนี้เขารวมแชมป์รวมผู้ที่ผ่านรางวัลผ่านการประกวดทั้ง เก้า ปีเนี่ยมารวมตัวกันแล้วทำหนังสั้นหนึ่งเรื่องครับ
หมายถึงว่าไงคุณมีห้าหกแขนงแล้วมันมารวมกัน
คนที่ชนะเรื่องการทำหนังก็มาเป็นผู้กำกับ
คือ อ่า
มาเป็นคนเขียนบท มาเป็นคนถ่ายภาพ คนที่ชนะเรื่องการถ่ายภาพมาเป็นช่างภาพในกองถ่าย
อ๋อ
คนที่ชนะทางด้านประติมากรรม
อ่า
มาทำ prop ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าหนังเรื่องนี้รวมดีมทีม
ครับ Dream Team ฮะ
ดีที่สุดของทุกแขนงที่เป็นระดับเยาวชนมาอยู่ในหนังเรื่องเดียวกัน
ใช่ครับ เจมส์คาเมรอนตอนทำอวตารยังไม่ได้มี Dream Team ขนาดนี้นะครับ
อ่า
อันนี้ทุกคนมีรางวัลตั้งแต่หนังยังไม่เสร็จ
อันนั้น อาเจมอีเก่งคนเดียวคนอื่นอาจจะมือธรรมดาแต่อันนี้
คือต้องทำหนังไปฉายก่อนถึงจะได้รางวัล อันนี้ยังไม่ทันฉายนี่ได้รางวัลทุกคนแล้วครับ
อ่า
ดังนั้นนี่น่าสนใจมากครับ
โอเคนี่คือที่มา
ใช่ครับ
บอกคร่าวๆก่อนพี่อุ๋ยทำอะไรครับ
พี่อุ๋ยเนี่ยเป็น
พี่อุ๋ยนี่ไวเกินประกวดอันนี้แล้วนะ
อันนั้นจะมี <laughs> ต้องมีอีกถ้วยหนึ่งให้พี่อุ๋ยต่างหาก
อ่า ยังไงฮะ
พี่อุ๋ยเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นที่ปรึกษาโครงการนี้
นี่ระดับร้อยล้าน
น้องๆนี่คือผู้ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
แปลว่าน้องเคยชนะการประกวดในเก้าปีที่ผ่านมา
อ่าใช่ครับเคย
ในสาขา
ภาพยนตร์ครับ
ภาพยนตร์เดี๋ยวเราจะคุยต่อนะครับว่าหนังเรื่องนี้ควรค่าแก่การชมขนาดไหนแต่ผมฟังนี้ผมอยากดูเลย
นั่นน่ะสิครับ
ไปดูที่มาที่ไปก่อนนะฮะกรรมการผู้จัดการของมูลนิธิ เอส ซี จี เล่าถึงวัตถุประสงค์นะครับคุณสุวิมลจิวาลักษ์ครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดทำรางวัลยุวศิลปินไทยหรือว่า Young Thai Artist Award นะคะ มูลนิธิ เอส ซี จี ดำเนินโครงการนี้เนี่ยมาถึงปีปัจจุบันก็ครบ สิบ ปีพอดี ความตั้งใจที่จะเป็นเวทีให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพทางด้านศิลปะในแขนงต่างๆทั้ง หก สาขา น่าจะเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ตามหลักการหรือแนวคิดของเราที่ว่าเราเชื่อมั่นในคุณค่าของคน ว่าทุกคนเนี่ยล้วนมีศักยภาพที่อยู่ในตัวเองนะคะ ได้เขาได้แสดงออกถึงความสามารถเหล่านั้นค่ะ คงเริ่มตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ที่เรามีการตัดสินโครงการยุวศิลปินไทยปีที่ เก้า เราก็คุยกันว่าปีหน้าเนี่ยจะครบ สิบ ปีแล้วจะทำโครงการอะไรกันดี ก็มาลงตัวที่ว่าทำหนังสั้น เพราะหนังสั้นเนี่ยจะเป็นบทสรุปของทุกสาขาที่จะได้มาแสดงความสามารถกัน ประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยมันหาไม่ได้นะคะ มันมีมากกว่าหนังที่ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่เรื่องนี้คงเป็นความทรงจำที่ทำให้เห็นพลังของความสามัคคีของเยาวชนไทยทั้ง หก สาขา กับคณาจารย์หรือว่ากรรมการที่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงคอยสนับสนุนน้องๆ ร่วมกับมูลนิธิ เอส ซี จี ค่ะ หนังสั้น Young Thai Artist Award ในโอกาสที่ครบ สิบ ปีเนี่ยนะคะ จะกระตุ้นเตือนให้คนในสังคมได้ฉุกคิด ว่าสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องเรานะคะ ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรที่จะต้องคิดถึง ไม่ว่าทำงานจนเพลินจนนึกถึงว่าโอ้เดี๋ยวไว้ใกล้ๆ หรือว่าช่วงที่ มีเวลาวันหยุดเยอะๆ ค่อยไปหาท่านก็ได้ บางทีก็อาจจะสายเกินไปนะคะ ว่าเราอาจจะมีเวลาอยู่กับท่านน่ะน้อยเกินไป อยากให้คนที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วนะคะ กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน ที่ท่านเฝ้ารอเราอยู่ว่า ลูกหลานเนี่ยทำงานแล้วเมื่อไหร่จะกลับมาดูแลพ่อแม่บ้างนะ การไปเยี่ยมท่านในระยะเวลาสั้นๆ ก็ต่อเติมชีวิตท่านให้อยู่อีกยาวนานนะคะ ก็อยากให้คนในสังคมได้ได้ฉุกคิดเรื่องนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่า น้องๆ ทุกคน ไม่ได้ใช้แค่ใจแต่ใช้พลังทั้งหมดนะคะที่เขาได้สั่งสมมาเนี่ยค่ะทำให้มันมีเสน่ห์และมีสีสันมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
นั่นคือวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะฮะมาที่รายละเอียดกันละคราวนี้ไปที่น้องนรชายครับอ่าน้องนรชายเริ่มต้นมาเกี่ยวข้องอะไรยังไงครับ
ก็ในอดีตเคยได้รางวัลสาขาภาพยนตร์ครับ
สาขาภาพยนตร์
นานแล้วครับ เมื่อเมื่อตอนสองพันหกแล้วก็เลื่อยมาคือสองพันแปดอะไรเงี้ยครับ
อ่า สิบสิบปีแล้วแล้วน้องจบด้านการภาพยนตร์หรืออะไรไง
อ่าก็คือจบ จบภาพยนตร์ที่ลาดกระบังครับ
การที่เราได้รางวัลของมูลนิธิ เอส ซี จี นี่ส่งผลต่อการทำงานไหม
ก็จะได้ประสบการณ์จริงตรงที่ว่าเออเราก็ได้คลุกคลีกับคนในวงการจริงๆ อย่างเช่นแบบพี่อุ๋ยเป็นผู้อำนวยการแล้วก็ดูแลครับ
อืม อืมอืม
เราก็จะได้ประสบการณ์แบบว่าเออวิธีการทำงานยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
พี่อุ๋ยล่ะครับได้ดูแลตั้งแต่ต้นหรืออะไรยังไงครับ
ตั้งแต่ต้นฮะคือคือตอนนั้นเราก็คิดว่าผมเป็นกรรมการทุกปีตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สิบเนี่ย
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็แล้วก็ได้คิดว่าเออจริงๆแล้วเขามีคนครบเลยนะ
อืม
คือทุกสาขาที่พูดถึงเนี่ยผมก็เลยเสนอไอเดียว่าเออเราน่าจะทำหนังนะ
อืม
คือในในส่วนที่ผมที่ดูแลเกี่ยวกับหนังเออก็น่าจะลุกขึ้นมาทำหนังเพราะว่าคุณมีของครบมากเลยอะแล้วของที่คุณมีเนี่ยมันมัน
ครับ อืม
top top ของของเยาวชนทั้งยุวชนทั้งนั้นเลยนะฮะ
อืม
ครับ
มันก็เอามารวมตัวกันเถอะทางมูลนิธิ เอส ซี จี ก็เลยคิดว่าเออน่าจะทำอันนี้สำหรับสิบปีเพื่อจะฉายให้คนทั่วไปได้ดู
คือในการประกวดศิลปะแต่ละแขนงเนี่ยบางแขนงมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ฮะอย่างวรรณกรรมอย่างเงี้ยเขาก็แต่งเรื่องแต่งหนังสืออย่างเงี้ยครับเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเอามาทำเป็นหนังได้
อืม
คือในส่วนนี้ผมก็เรียนเชิญท่านกรรมการ
ครับ
ใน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 ส่วนของวรรณกรรมนะฮะให้ท่านช่วยคัดเลือกเรื่องสั้นที่สามารถจะมาทำหนังได้คุณคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้แหละมีเรื่องราวที่ดีมีไอเดียที่ดีมีคอนเซปต์ที่ดีแล้วก็เอามาทำหนังสั้นสักเรื่องหนึ่งได้ก็ให้ท่านเขาช่วยเลือกขึ้นมาก็ได้เรื่องกลับบ้านนะฮะขึ้นมาทำอันนี้
อืม อืม อืมอืม อืม
แล้วเขียนบทล่ะครับใช้คนอื่นหรือว่าหาหามือวรรณกรรมในนั้นอีก
ก็ ผู้กำกับฮะเขียนบท
อืม
อ๋อคุณเขียนเอง
ครับ
เพราะอันนี้มันเป็นเรื่องของหนัง
ใช่ผมก็อยากทราบว่าผู้กำกับจะตีความอย่างไรนะฮะคือหนังแต่ละเรื่องเนี่ยเราก็ต้องอนุญาตให้ให้เขาเป็นคนตีความว่าเขาจะมองเรื่องนี้ในมุมไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ผมก็ไปช่วยดูโดยใช้ประสบการณ์ของตัวเองท่านไปช่วยดูว่าเอ้ยตรงนั้นตบตรงนั้นหน่อยทำตรงนี้นิดอะไรอย่างเงี้ยคือผมเนี่ยอยากให้หนังเรื่องนี้เป็นหนังของยุวชน
อืม อืม อืม
ศิลปินจริงๆนะคือคืออยากให้เขาทำงานกันเองจริงๆผมแค่ไปประคับประคองว่าเออทำอย่างนั้นสิไปไปหากล้องมาให้ไปหาทีมงานบางส่วนมาให้อะไรอย่าง
มาช่วยสนับสนุนให้แต่ไม่ครอบงำอ่า
สนับสนุนให้มันเกิดขึ้น ไม่ครอบงำเลย
อ่า
หลายๆทีเขาก็ถามผมว่าเออดีหรือยังนั่นก็ผมบอกไม่ไม่ทราบจริงๆต้องให้ผู้กำกับนะอย่างผมเองก็เหมือนกับเรากำลังทำงานศิลปะในแขนงภาพยนตร์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องปล่อยให้ผู้กำกับเขาครีเอทีฟทุกอย่างเองคือคอนเซปต์ของเรื่องเนี่ยมันมันดีมากคำว่ากลับบ้านเนี่ยมันหลาย
ไป
meaning อ่ะมันมีหลายความต้องการของเรื่องมีเยอะแยะคำว่ากลับบ้านมันมีหลายประเภท
เรื่องมันเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็เป็นเรื่องของตัวเอกครับ เป็นคือลูกชายคนโตของครอบครัวอย่างเงี้ย
อืม อืม
แบบใช้ชีวิตทุกวันอยู่ในเมืองเหมือนคนทั่วไปอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งเขาก็ต้องกลับบ้านด้วยสาเหตุว่าพ่อกำลังจะตาย การเดินทางกลับบ้านของลูกอ่ะมันไปเรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูก
อืม
แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวที่มันหล่นหายไป
อืม
แล้วก็เขาก็ไปเรียนรู้เรื่องเอ่อระหว่างที่พ่อกำลังจะกลับบ้านเก่าคือกำลังจะตายไปใช่มันจะเป็นอ่า
อืม ก็คือคุณพ่อกำลังจะกลับบ้าน คุณลูกก็กลับบ้านไปเยี่ยมคุณพ่อ
ใช่เหมือนเรียนรู้เรื่องเรื่องความตายไปในตัวครับ
อืม
โอ้โหดีเลยอ่ะ
เขาถึงได้ระ
ไม่เป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะเรียนรู้นะเราอาจจะ
ใช่
ใช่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 
เจอเหตุการณ์นี้ก็ได้
นี่คือข้อดีของการที่ตัวต้นเรื่องนี่เป็นได้รางวัลวรรณกรรมยอดเยี่ยมมาคือดังนั้น
ใช่ครับ
อ่า
เรื่องมันก็ลึกซึ้งอยู่แล้ว
อ่า
คือต้น
เอามา
เรื่องมัน
เรื่องมันดีมาแล้วมันดีหมดเลยคราวนี้
ถ่ายทอดใช่
ครับใช่จริง
ซึ่งถ้ามองตามอายุงานของน้องๆทุกคนทั้งคุณนอและเพื่อนๆเนี่ยยังไม่มีโอกาสที่จะได้สร้างหนังเป็นของตัวเองแบบหนังฉายตามโรงแต่ครั้งนี้คือได้ทำ
ได้ทำ
คือถ้าเกิดมันดีขึ้นมาเนี่ยนะโอ้โหเรากำลังแปลว่าเรามีเยาวชนมีเพชร
นั่นน่ะสิครับ
น้องบางคนเนี่ยมามาทำ
ซ่อนอยู่ อีกเยอะ
continuity นะฮะมา
ครับ
ทำ report คือตี slate จด report ผมนึกว่าเขาเป็นมืออาชีพ
อืม
<laughs> คือทำได้ดีมากคือผม
ทำดีมาก
อืม
ไม่ห่วงเลยนะฮะแล้วบางเรื่องเขาไปบอกผู้กำกับว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ไม่ได้มันไม่ continue อย่างนี้เรารู้เฮ้ยเราทึ่งนะคือเขาเขามีความมี
อ่า
อืม
ความมี skill ฮะมีความชำนาญในหลายๆ
ฮะ
ผมว่าข้อดีอยู่ตรงนี้แหละครับ
เรื่อง
คือทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสายตาพี่อุ๋ย ซึ่งเป็นผู้อยู่ในวงการไงครับคือ
ถ้าอันไหนคุณอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานพี่อุ๋ยก็จะได้ยกขึ้นมาให้มันอยู่ใน
ใช่ครับ
ครับ
เกณฑ์ที่ทำงานได้จริง
ครับ
แล้วถ้าคนไหนอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือดีกว่า
ดี
ก็มีโอกาสไปทำงานกับพี่อุ๋ยหรือคน
ชักชวนไปทำงาน
ใช่
อื่นๆในวงการได้เลยทันที
ต่อ
ใช่
อย่างนั้นเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมเห็นแววช่างภาพผมเห็นแววผู้กำกับผมเห็นผมเห็นแววทีมงานเยอะแยะซึ่งแบบเออ
อืม อืม
ถ้าเผื่ออีกสองปีข้างหน้าหรือปีหน้า
ครับ
ทางมูลนิธิ เอส ซี จี เกิดสนุกขึ้นมาอยากทำหนังยาวอย่างที่ดูว่าเนี่ยนะก็จะได้ทำหนังขนาดยาวออกมาได้เลยเรื่องหนึ่งซึ่งอาจจะส่งประกวดต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเป็นเหมือนกับเป็นหนังอินดี้ดีๆ
อืม อืม อยาก
จะดูได้ที่ไหน
ฉายครั้งแรกที่ฉายให้สื่อมวลชนดูครับวันที่สามสิบกันยาที่หอศิลป์กรุงเทพ
ฉายตามโรงไหม
โอ้มีรอบสื่อมวลชนด้วยนะครับ
อ่าฮะมีรอบสื่อมวลชน
เหมือนของจริงทุกประการ
เป็นของจริง
ใช่ครับ
เลยนะโอเค
ทุกประการ
ก็คือ
ก็คือมันได้อยากได้ประสบการณ์นั้น
อ่า
อ่า
น่ะแล้วก็
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คนดูว่าเป็นสิบปีแล้วอะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็ใช้ในงานประกาศรางวัลด้วยแล้วก็หนังสั้นเรื่องนี้ก็อาจจะไปอยู่ใน
เว็บไซต์
อ่าในเว็บไซต์ของมูลนิธิแล้วก็ไปอยู่ในตอนที่เผยแพร่ผลงานปีต่อต่อไปครับ
ตามเว็บไซต์ของมูลนิธิก็จะได้ดู
ครับ
จะถามว่ามาตรฐานเท่าที่พี่อุ๋ยเห็นมันอยู่ในระดับยังไงครับ
โอ้ย
เมื่อเทียบกับ
คือ
อืม
ดูหนังมาผมว่าสองคนนี้ดูหนังกันมาเป็นพันเรื่องเป็นอะไรไม่รู้นะ
ใช่ครับ
คือผมว่าในระดับหนังสั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
คือผมเป็นกรรมการหนังสั้นในในหลายประเทศมาวิธีที่เขาประชุมกันคุยกันแล้วก็ทำงานเนี่ยผมตั้งใจไว้ว่าผมจะส่งประกวดแน่นอน
อืม แล้วพอทำเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ประสบการณ์ที่ได้รับ
ไอ้ประสบการณ์มันก็ทั้งสองอย่างก็คือว่าเราได้ทำงานร่วมกับ คนอื่นที่ในสาขาอื่นคือพอพูดถึงศิลปินมันก็จะดูแบบมีความเป็นตัวของตัวเองสูงว่าเราจะรวมกันได้ยังไงแต่อันนี้ทุกคนมองว่าหนังหรือชิ้นงานชิ้นนี้มันคือจุดร่วมของทุกคนจริงๆอ่ะ
เข้าใจแล้ว ใช่ใช่
อืม
หมายความว่า
อืมอืม
อย่างอย่างในสาขาผมภาพยนตร์เงี้ยทุกคนก็มาแบบเขียนบทกัน สามสี่ คนมาร่วมกันแล้วก็สาขาอื่นๆก็มาช่วยกันทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอันนึงก็คือแบบการได้ทำงานกับพี่อุ๋ยครับมันเหมือนทำหนังจริงๆเงี้ยมันก็
ครับ อืม
จะได้ประสบการณ์จริงเขาก็จะมองขาดว่าควรจะเป็นยังไงควรจะทำยังไงพี่อุ๋ยจะช่วยตลอดเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วผมชอบอันหนึ่งที่น้องบอกมากคนอื่นเขาว่ากันว่าประเทศเราเนี่ยคนเก่งเยอะแต่เก่งเก่งมาอยู่ด้วยกันไม่ได้
อืม
อืม
ทะเลาะกัน
อืม
ต้องหาไอ้นี่เก่งต้องไปทำกับคนไม่เก่งมันจะได้ไม่ทะเลาะเป็นซะอย่างนั้นแต่ตอนนี้เก่งกับเก่งทำงานด้วยกันได้
แล้วก็ไม่ทะเลาะกัน
ไม่ครับมันเหมือนมันมันร่วมกันใช่มันมันมันจะ
ก็คือฝึกฝึกการทำงานแบบเก่งเจอเก่ง
อ่า
ครับ
ฟังพี่อุ๋ยแล้วครับ มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายครับ
ก็อยากจะบอกว่าทางมูลนิธิ เอส ซี จี นะฮะหรือว่าที่เขาประกวด Young Thai Artist Award เนี่ยเป็นถือว่าเป็นเวทีที่ให้โอกาสกับน้องๆ ได้มาโชว์ฝีไม้ลายมือของตัวเองว่ามีอะไรดี
ครับ
แล้วก็ ต้องบอกจริง ๆ ว่ารางวัลเนี่ยใหญ่มากจริง ๆใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะ
อืม อืม
รุ่นนอเนี่ยได้ถึง
อ๋อ
สามแสน บาท ความคิดของตัวเอง
เป็นทุนไปทำงานของตัวเองบ้างอะไรอย่างนี้นะ
ใช่แล้วก็
ครับ
พาไปเที่ยวต่างประเทศด้วย
ไปเปิดหูเปิดตา
โอ้
ไปเพื่อจะไปดูงานไปดูว่าโลกภายนอกเขาเป็นไงไปไปชาร์จแบตเตอรี่ตัวเองเนี่ยผมว่าเป็น
ครับ อืม
โอ้โหดีเลย
โอกาสที่ดีมากๆนะ
ครับ
อ่า
ครับสำหรับเยาวชนทุกคนครับก็ขอเชิญชวนนะเชิญชวนเยาวชนทุกคนนะครับถ้ามีโอกาสก็ส่งงานกันเข้ามาครับผม
แปลว่าปีที่สิบเอ็ดก็ยังมีการประกวดอยู่ยังเป็นเวทีให้กับเยาวชนทุกท่านอยู่
ครับ ใช่ครับ
เรารอดูหนังยาวกันได้เลยครับพี่ดูครับ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายผู้นำประเด็นมาครับ
ครับ
คุณจะสรุปเรื่องนี้ว่ายังไงครับแต่ผมรู้สึกดีจริงๆและอยากดูหนังด้วย
อย่างแรกก็คือหนังมันเป็นศิลปะที่รวมศิลปะทุกแขนงอันนี้คือน้องเขาได้พิสูจน์ให้เห็นปกติแล้วเขาอาจจะคุยกันแต่ในแก๊งคนทำหนังแต่วันนี้เขาได้คุยกับคนปั้น
ทำเพลง
อ่าใช่ทำเพลง
คนวาดรูปคนทำเพลงแม้กระทั่งคนเขียนหนังสือซึ่งผมมั่นใจว่าทุกแขนงเนี่ยที่มาคุยกันเนี่ย
เออ
ต่างแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างซึ่งปกติแล้วถ้าคุยกันในพวกพ้องเดียวกันเนี่ยจะไม่ได้สิ่งนั้น
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่เดินออกจากโปรเจกต์นี้ไปเนี่ยเก่งขึ้นหมดนะครับไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งไหนผมว่าแม้แต่พี่อุ๋ยเองก็เก่งขึ้น เมื่อได้เห็นน้องๆเหล่านี้ทำงาน
ใช่ ใช่ใช่
ได้เห็นว่ารุ่นเด็กเป็นยังไง
ใช่ใช่ครับ
อ่ะขอบคุณครับโครงการดีๆนะครับผมอยากให้คนที่ตั้งใจทำงานไม่ว่าอายุน้อยหรืออายุมากมีเวทีได้แสดงออกและเราก็จะได้เห็นความสามารถของเขา
ครับ
ขอบคุณน้องนอขอบคุณพี่อุ๋ยนนทรีนะครับขอบคุณคุณเต้ครับขอบพระคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับเต้ นี่คือเรื่องดีๆของรายการเจาะใจนะครับพบกันได้อีกในพฤหัสหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ